เห็นไหมคะ ดึงยกขึ้นมาเลยทันที เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ในเคสนี้นะคะก็จะเป็นเคสการร้อยไหมนะคะเพื่อยกกระชับใบหน้า โดยความยากของเคสนี้ก็คือว่าจะมีจุดที่เป็นแก้มตอบ แล้วก็มีเรื่องของโหนกแก้มที่สูง รวมถึงมีลำฟิลเลอร์ใต้ตาด้วย วันนี้เนี่ยเราจะทำการร้อยไหมแบบ advanced technique เดี๋ยวหมอจะทำการแก้ไขนะคะ ก็คือจะดึงไหมตาม direction ที่หมอวาดดีไซน์ไว้ และเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันค่ะ ผลลัพธ์ของการดึงนะคะ เทคนิคของเราเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการจัดเรียงเนื้อเยื่อ ให้ดูแนวนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ดึงยกขึ้นมาเลยทันที เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการล็อกไหมไว้นะคะ เพื่อให้ใบหน้าเนี่ยยกกระชับแล้วก็เข้ารูปขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้โหนกแก้มใหญ่ จะเป็นเทคนิคการจัดเรียงเนื้อเยื่อนะคะ และแนว plane ของการวางเส้นไหมเนี่ยจะ smooth ไปกับผิว จะทำให้ไม่มีรอยตะปุ่มตะป่ำหรือว่ารอยคลื่น แล้วก็ในจุดที่เป็นแก้มตอบ เห็นไหมคะว่าแก้มตอบคนไข้หายไปเลย แล้วก็บริเวณหน้าช่วงเนื้อพวงแก้มที่หน้าตรงนี้ถูกดึงรัดทำให้หน้าเนี่ยยกกระชับโหนกแก้มดูเล็กลง ซึ่งก็จะตรงจุดกับที่คนไข้ต้องการ กรอบหน้าที่ห้อยหย่อนคล้อยดูไม่กระชับ ก็จะเห็นว่ามันแน่นขึ้นกระชับแล้วก็เล็กขึ้น เห็นที่หมอดึงนะคะ แน่นเลย เห็นไหมคะ ว่าหน้าตึงเลยนะคะ เดี๋ยวในเคสนี้จะมีการฉีดฟิลเลอร์เพื่อเติมเต็มด้วยนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์นะคะเป็นของใหม่ทั้งหมด เปิดซีลใหม่ เปิด sterile โดยที่เข็มที่มากับกล่องเราจะไม่ใช้นะคะ เดี๋ยวหมอจะใช้เข็มทู่ในการฉีดค่ะ โดยที่ข้อดีของตัวเข็มทู่ก็คือตัวเข็มทู่เนี่ยจะไม่ตัดโดนหลอดเลือด การฉีดฟิลเลอร์นะคะ เพื่อเติมเต็มบริเวณ mid face จะเห็นว่ามันจะยังมีร่องลึกนะคะ แล้วก็ดูมีก้อนฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ แล้วก็มีร่องลึกบริเวณหน้าแก้ม เราจะใช้ฟิลเลอร์ค่ะ เพื่อเติมเต็มนะคะ ให้เพื่อนๆทางบ้านดูเห็นไหมคะว่ามันดูเต็มขึ้น หน้าดูยกขึ้น มีมิติขึ้น พุ่งขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับข้างที่เรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราจะเติมบริเวณร่องแก้มด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราทำโปรแกรมการร้อยไหม ข้างละ สี่ เส้น เสร็จทันทีนะคะ จะเห็นว่าโหนกแก้มเล็กลง ใบหน้ายกกระชับเข้ารูปขึ้น หน้าเรียวขึ้น กรอบหน้าชัดขึ้น แก้มตอบดีขึ้นด้วย ในเคสนี้เราใช้ฟิลเลอร์เพียงข้างละ หนึ่ง ซีซี เท่านั้น แบ่งฉีดบริเวณ mid face ศูนย์จุดเจ็ด ซีซี อีก ศูนย์จุดสาม ซีซี เรานำมาใช้ฉีดบริเวณร่องแก้ม เพื่อทำการเติมเต็ม เก็บรายละเอียดในจุดที่เป็นงานผิว ร่องลึก กระดูกทรุดตัว จะเห็นว่าใบหน้าหลังจากที่หมอทำเสร็จทันที ใบหน้าดูเข้ารูป
ประทับใจค่ะคุณหมอแก้ปัญหาตรงจุดค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
และวิธีการแก้ปัญหาของหมอจะช่วยแก้ไขแบบตรงจุดพร้อมกับคุ้มค่าใช้จ่ายให้กับคนไข้ด้วยค่ะ เข้ามาปรึกษาทีมแพทย์ของอทิตาคลินิกได้นะคะ